สวัสดีครับทุกคน อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม เที่ยงแล้วครับ ไต้หวันเที่ยงแล้วนะฮะ ตอนนี้ <coughs> กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็มาส่งกำลังใจให้พี่น้องครับผม มาส่งกำลังใจให้พี่น้องทำงาน อ่ะ บางคนเฮ็ดงานออกมาเมื่อยเมื่อยเมื่อยมาทั้งชีวิตครับพี่น้อง ทำงานเมื่อยมาทั้ง ใครทำงานก็เหนื่อยทั้งชีวิตกันทั้งนั้นครับผม แม้กระทั่งตัวผมเอง อายุ 40 กว่าแล้ว ก็ยังเหนื่อยมาทั้งชีวิต ไหนจะลูก ไหนจะครอบครัว พ่อแม่ต่างๆ นานาครับผม มันก็เหนื่อยเป็นธรรมดาของคนเราเนาะ ที่จะเกิดมาต้องสู้ เราไม่ได้มีพ่อแม่ที่ร่ำรวยจนแบบว่าเกิดมาแล้วอยู่กับกองเงินกองทองครับผม เราเกิดมาอยู่กับกองดินกองทราย เราก็ต้องสู้ด้วยลำแข้งของเรา ด้วยมือของเรา ด้วยเท้าของเรา ด้วยขาของเรา ด้วยสมองของเรา เพราะฉะนั้น <coughs> อยากให้พี่น้องคิดทบทวนดีๆ ครับผมว่า ทำไมเราถึงทำงานเหนื่อยมาจนขนาดนี้ แล้วทำไมเราถึงไม่หาอะไรทำบ้าง หาอะไรทำที่มันเสริมขึ้นมาบ้างใช่ไหมล่ะ ถึงมันจะยังไม่สำเร็จตอนนี้ มันก็สำเร็จในวันหน้าล่ะครับ เชื่อผมเถอะ <coughs> วันนี้เราทำงานตั้งแต่ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ผมทำงานตั้งแต่อายุ ตั้งแต่ ป.5 ป.6 ด้วยซ้ำไป ปิดเทอมก็ไปช่วยแม่ทำงานก่อสร้างนะครับนะ ป.5 ป.6 เนี่ยผมไปแล้ว กลับมาก็ได้เงินค่าเทอม ช่วยหิ้วปูนครับผม จนกระทั่งอายุมา 40 กว่าเนี่ย ผมยังไม่ได้เลิกทำงานเลยครับ ก็ทำอยู่อย่างนี้ ทุกคนบ่นเหนื่อยตลอด ไม่มีใครไม่บ่นเหนื่อย ไม่มีใครไม่ท้อ แต่ไม่ให้ถอยนะครับ อย่าถอยครับผม ต้องสู้ เลยสู้อะ เกิดมาเป็นคนนะครับผม ก็เลยจะมาเปรียบเทียบตรงที่ว่าเราทำงานเหนื่อยแล้ว แล้วเรามาจับโทรศัพท์ แค่จับโทรศัพท์ 2-3 นาที ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยนะ ลองคิดดูดีๆ ครับผม ขอโทษนะครับ อย่าขี้เกียจครับผม เอาคำนี้เลยแล้วกัน ไม่ได้ว่าใครนะ อย่าขี้เกียจ คำเดียวพอครับ สู้ มุ่งมั่น มุ่งมั่น ขยัน อดทนครับผม แล้วมันจะเติบโตเหมือนกับที่เราทำงานตั้งแต่อายุ 10 20 ขึ้นมาจนอายุ 50 60 เนี่ย เรายังทำมาได้ ได้บ้านหลังหนึ่ง ได้รถหลังหนึ่ง ได้ที่ได้นา เรายังทำได้เลยใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราน่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย เราจับโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่าย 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 ลง ลง ลงไป ลงคลิปไป แต่ทำตามขั้นตอนของเขาที่ให้มา กฎเกณฑ์ของเขาที่ให้มาแค่นั้นเองครับผม นะครับ ฝากให้ทุกคนสู้ๆ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย แล้วก็ฝากกำลังใจให้ตัวเองด้วยครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็สู้ ยังไงผมก็ต้องสู้ ใครจะว่ายังไงผมก็ช่าง ผมจะผ่านจุดนี้ไปให้ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งผมกลับไปบ้าน ถ้าผมยังไม่ผ่าน ผมก็ต้องหาทำงานสำรองไปก่อน ไป พี่น้อง เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ เอาตามนี้ครับผม มาให้กำลังใจครับ สู้ๆ ครับ